Revo ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Z Edition นะครับ เป็น Z Edition คันนี้มาทำส่วนลดให้แล้วมารีวิวให้ชมเนาะนะครับคันนี้ Z Edition นะครับ ได้ปลายท่อนะครับสแตนเลสนะครับ ล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ปี 24 นะครับนะคันนี้รถปี 2019จด20 นะครับ ส่วนลด 40,000 ก็เหลือราคาเพียง 359,000 บาท 359 นะครับ ของแถม 2 รายการนะครับ และยังได้รถสวยๆ พร้อมส่งมอบแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะเอา Z Edition นะครับ มาปรับราคาใหม่นะครับทำส่วนลดให้ 40,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะคันนี้นะที่ FC เห็นนะครับ คือเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 นะตัว J นะครับ เป็น Z Edition ปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 399 นะครับ วันนี้มาเปิดสาขาใหม่ก็ฉลองปรับราคาลงให้นะครับ เหลือ 359,000 บาท 359 นะครับถ้าฟรีดาวน์ก็จะผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ได้ปี 19.20 นะครับ หน้าล็อกโคหน้าหล่อกระจังดำตัดโครเมียมนะทะเบียน 8952 คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับกับตัว Toyota Revo นะสวยๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคันนี้นะครับผมบอกของไปนิดนึงนะครับ จะได้ล้อแม็กนะครับ จะได้ยางซูแม็กแล้วก็ปลายท่อที่เป็นปลายท่อไดนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถน่าใช้งานนะครับนะจาก 399เหลือ 359 แล้วพี่ดูชุดกันชนแน่สนิทเลย สียังสวยนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นดำนะครับนะมือเปิดเป็นสีดำนะครับ กระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว cover เนี่ยเป็นโครเมียมนะครับรถถือว่าคือถ้าในราคา 359 ผมมองว่าคุ้มมากนะครับ ด้วยความที่เป็นตัว Black Edition เองเอ้ย Z Edition เองขออภัยนะครับ มันจะแบบว่ามีความหล่อในตัวนะครับ ดูช่วงลงช่วงล้อนะครับดัมเบรกพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยยางซูแม็กอันนี้ลูกค้าได้ไปเลยฟรีๆนะครับเนี่ยความเป็น Z Edition นะครับ สังเกตจากโป่งล้อเห็นไหมมันจะมีความโป่งกับตัว Revo ปกติ มันจะมีความโป่งกับตัว Revo ปกติ และคันนี้ผมบอกเลยว่าล้อไม่ล้นนะครับควันไม่ดำนะครับรถสวยๆเลยนะครับรถสวยๆเลยนะ มีปลายท่อมีล้ออะไรครบนะครับ ช่วงล่างแห้งๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยตัวนี้นะครับรถสวยจัดนะครับ Z Edition นะปี 2019.20 ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับสำหรับตัวนี้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับนะคือความหล่อคือความลงตัวของมันเลยนะ จุดเด่นๆของ Z Edition นะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาท 359 รถผมบอกเลยว่าเดิมทุกตรง เดิมทุกตรงนะครับ ภายในนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำทั้งหมด เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ และกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้า 2 บานนะครับ ออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้นะครับนะเดิมๆรถเลขไมล์ประมาณ190,000นะครับ เลขไมล์ประมาณ190,000นะครับ ขายไมล์จริงไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ แต่ขายราคาถูกนะครับ ขายแค่ 359,000 บาทนะครับ หน้าจอนะครับเป็นจอเดิมติดรถนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB ทำได้หมด นะระบบแอร์เนี่ยเป็น manual นะครับนะเกียร์เป็น manual 6 speed นะครับคือมันเป็นรถที่เอาไว้ต่อยอดธุรกิจอะเอาง่ายๆนะครับถ้าพี่ซื้อรถไปเนี่ยผ่อนในราคา 6,000 ถ้าพี่เอาไปทำธุรกิจนะไปติดหลังคาขายของนะครับหรือว่าเอาไปวิ่งขายของนะ คือเดือนหนึ่งทำเงินได้หลายหมื่นนะกับผ่อนรถคันนี้แค่ 6,000 นะครับถูกกว่าออกใหม่ป้ายแดงอีกเยอะ นะครับโครงสร้างตัวแคปนะครับเดิมหมดเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะทั้ง4ตัวด้านบนนะครับแล้วก็4ตัวด้านล่าง นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า คือเป็นรถที่คุ้ม เป็นรถที่คุ้มค่านะครับถ้าใครจะเอาไปต่อยอดธุรกิจนะหรือว่าจะขับแบบ เอาจริงๆเอามาขับโกโก้ก็ได้เอามาขับโกโก้ก็ได้เพราะว่ารถมันไม่ได้ปีมันไม่ได้ต่ำเลยมันปี 19.20 นะครับแล้วได้เป็นตัวแคปเปิดได้ด้วยนะครับนะมีโป่งลงโป่งล้อให้อย่างดีนะครับรถถือว่าแบบโอเคเลยนะ โอเคเลยนะกระเลทผ่อนเท่านี้นะ 6,000 กว่าบาท นะครับได้รถโฉมนี้นะปีใหม่ขนาดนี้นะ คุ้มมากคุ้มมากนะคุ้มมาก นะคุ้มมากแล้วก็ ห้องเครื่องครับ 2.4 นะครับโครงสร้างเดิมๆนะสังเกตผมเปิดฝากระโปรงไม่เมื่อยไหมเพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเขาไปติดค้ำโช้คมานะไปติดค้ำโช้คหน้ามานะครับแล้วก็ฝากระโปรงเดิมหมดเลยครับเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับแถบสีเขียวเดิมหมดนะครับสติกเกอร์โรงงานเดิมอยู่ครบหมดเนี่ย นะครับสวยจัดๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับมีโตโยต้าอยู่นะครับแล้วก็หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ ตัวนี้นะจะมี ABS แล้วนะครับมี ABS แล้วนะครับท่อแทนแคทไม่มีแล้วเขาใส่เป็นท่อ ไอ้นี่มาเลยสแตนเลส นะครับใส่ท่อสแตนเลสเดินไปเลย นะครับนะมันอาจจะเป็นแบบยิงสดหน่อยแต่เสียงอ่ะมันไม่ได้ดังมาก นะครับแต่โครงสร้างสวยมากนะครับแต่โครงสร้างสวยมาก นะครับ นะ359ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ครับกับกระบะปี 2019.20 นะ ก็ฉลองเปิดสาขาใหม่ก็ลดราคาคันนี้ไป 40,000 แล้วกันนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบสติกเกอร์มอก.อยู่ครบ นะครับรถสวยๆนะรถสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว J Z Edition นะครับ ปี 2019.20 ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับรถดีมีทรงนะพี่ Z Edition ก็คือ Z Edition ครับ